สวัสดีครับ พี่น้องผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่าน มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาพบกันในคลิปนี้ช่วงเช้านะครับหลังจาก เตยล่า จนสอดแจ้งจางปางนะครับจนตะเว้นขึ้น กับบรรยากาศช่วงนี้อยู่ บ้าน หนองลีหูนะครับตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งกับบรรยากาศช่วงนี้ครับ สถานที่นะครับ ครับด้านข้างเวที ทีมอาจารย์นักดนตรี กำลังเก็บของขนอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ รถบัส จอดอยู่นี่ ได้ล่ะ จอดจวดเอา ปิยพรเอาเอาละ โอ้ บรรยากาศนี่ครับ ทีมงานกำลังเก็บเขาเก็บของ ขนอุปกรณ์ เตรียมความพร้อมนะครับ เสียงจ้างปางครับมานี่อ้าวปลาแขกได้เวลาโอ้นอนดีนะปลาแขกหนาวว่ะ
กระโดดเลยนะ
ฮะ
กระโดดแล้ว เย็นเสียเสือมันหนาว
อากาศแสดงว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว
เย็นเริ่มขึ้นหนาว
โอ้
เขาได้ไปกรุงเทพที่ไหนหมดอ่ะ
ปลายเดือนพุ่นละครับไปไป นี่ครับ บรรยากาศ ยามมื้อเช้า บนทางพุ่น ศิลปินนักแสดงน้องแอนกำลังเซลฟี่อยู่ทาง ครับ กุญแจรถ เดี๋ยวเด้อต้องทำเดี๋ยว ใครเป็นคนประกาศ เดี๋ยวต้องฟังก่อน
อยู่หลังห้าง
ไอ้วัดวัด วัด วิวัฒน์ ใครเป็นคนประกาศเรื่องกุญแจ ตองอู
เอาให้ตาซอยพี่เอาแค่ซอย
เดี๋ยวเด้อ ตองอูอยู่ไหน บรรยากาศตอนนี้ครับ อืมอืม
กระเป๋าประชาชน
อ่าได้แล้วครับมามาใช่ไหมเนี่ยกับบัตรประชาชนเนี่ยมา งั้นบ่เนี่ย มันเป็น บัตรเจ้าของมัน กุญแจมันบ่
นี่อยู่แล้วข้างหลังเนี่ย
ว่าอะไรพอจะดีแม่นบ่ผู้ใดจับเก็บมา
ได้แล้วผู้ใดเก็บมาไว้ แต่เขามาเบิ่งเอาตัว
บัตรซึ่ง หายประจำครับ ผู้ใดฮู้ว่าเป็นเจ้าของกุญแจแล้วบัตรประจำตัวประชาชน ม่วนหลาย ม่วนหมอลำหลายก็เลย นะครับลืมฮอด กุญแจลืมฮอดบัตร ทั้งที่ คุณแม่สุภาพสวัสดีครับ หนาวบ่
โอ้ยหนาวนอนกับหลับ
อากาศกำลังดี เย็นสบาย
ปวดแข้ง
ปวดขาปวดแข้ง
ปวดแขนนั่นแหละ
เดี๋ยวก็หายดอกเดี๋ยวก็หายอดเอา คุณแม่บ่ค่อยสบายครับ ปวดขาปวดแข้ง
ไบเออร์
หายช่วงหายเศร้าไว้ไว้
เออใส่อ่ะ
เอาขอบคุณสมาชิกทีมงานนะครับทุกท่านทุกแผนกเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณศิลปินนักแสดง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่าน ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ เจ้าของสถานที่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเดินทางต่อเด้อกุละทาง อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น นะครับ ระยะทางก็ประมาณร้อย กว่ากิโลนะครับ เอาทีมงานที่ นะครับเวรวันนี้ทำความสะอาดนะครับ ทำไว้เป็นกองใหญ่ๆนะครับเป็นกองใหญ่ๆ ทุกพื้นที่เลยนะครับสถานที่ต่างๆ ในบริเวณที่เราตั้งเวทีก็ดูแลช่วยกัน ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สุดท้ายนะครับ ขณะนี้คือ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ผ้าห่มอุปกรณ์ต่างๆก็เตรียมให้ดี นะครับรัดกุมตัวเองด้วยเราต้องใช้งานมันอีกเยอะร่างกาย ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วย บรรยากาศตอนนี้นะครับ หลังเวที ทีมงานแต่ละแผนกนะครับกำลัง เก็บอุปกรณ์เก็บของเก็บของ
เจ้าสิแบกยัง เสียยิ้มนั่นสิมันนี่ก็เป็นเสียมันนี่ห้องเต็มก้อน เจ้าอยู่ตัว
ลำมาตั้งแต่ วันที่ สิบห้าครับหัวก็เห็นแดดครับ เขาไล่ที ปาโก อดีตตอนเช้าครับปาโก
สวัสดีครับ
ยังไงหัวก็เห็นแดดมื้อนี่
แม่นครับใครแน่ละสองมือมานี่
แม่นวะ
รถสิบล้อก็ยิบติดอีกแค่แล้วบ่
กันเป็นบรรยากาศทั้งที่
แม่น
โอ้เอาเอา
หมดแล้วล่ะครับ
เอาสู้ครับป้าสู้สู้เฮาจวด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  โอ้ย พ่อแต่ ฝนสู้มือเนาะเฮาช่วงแรก
มีไปนี่สองสองงานวันนี้ใครอยู่
<laughs> ก็คงสิบรรยากาศทั้งสี่ตลอดไปเนาะ ก็คงสิพ่อเรามั่งฝนจะเอาอีกเถอะ หลายแล้วละน้ำ เอาทางฝุ่นทีมประดับเจก่อน เนาะ โอ้ยให้กำลังใจเด้อมืออื่นอยู่บ้านแพงครับมามือ มือเปิดฤดูกาล ในรอบที่ นะครับสอง เชิญพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ บรรยากาศตอนนี้ครับหน้าเวที มวนกับมวนครับโอ้มวนจนไปบ่ได้ครับ แสดงว่า มวนหมอลำหลาย แสดงว่ามวนคักมันบ่เนี่ย มวนไล่กันจนไปบ่ได้ โอ้มันก็ต้อง บ่ต่ำกว่าสี่คนพู้นแหล้วต้องโจมขึ้นนี่ เบิ่งหุ่นเราเนี่ยเนาะ
เอารถเข็นนะครับผม เอารถเข็นนะครับ
<laughs> รุ่นนี้ต้องเอาเคียนเอาขึ้นบ่
เอาเข็นครับผม
ปาดเบิ่งสภาพครับ ต้องใส่เคียนโจมขึ้น เอาสมาชิกเด้อผู้กวดขยะกวดเป็นกองใหญ่ๆร่วมกันไว้ลูก กองใหญ่ๆเอากองใหญ่ๆอย่าอย่ากวดกองน้อย นี่ก็เว้นนะครับแต่ละมื้อทีมงานแดนเซอร์ มีหน้าที่ เก็บกวาดขยะ โอ้ ปาดตัวคุณซึกตัวนี้ ว่าจะยิ้มสายเป ประดับ อ๋อ ทีมเจก่อนมื้อนี้ หม่องใดมันชำรุดเจ้าก็ให้เขาเอาผ้าเอาหยังเย็บเอาลวดเอาหยังเย็บใส่มันใส่งานเจก่อน เวทีครับ เวลาเอาขึ้นเอาขึ้นอีกไล่หนึ่งเนี่ยเจ๊ก่อนย่อไล่หมองนี่ใส่บอกเขา มันต้องมันอยู่ เวลามันสิขูด ปาดจังได๋สิเอาขึ้นได้ฮะ ฮะสิบ่ได้จ้างเคนอีหลีบ่นี่
ฮะ
สิบ่ได้จ้างเคนอีหลีบ่อ้าย
แม่ไอ้ไอ้เออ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 มีมีมี
มันต้องเอาสี่คนใหญ่ๆเลย
ทหารหกคนครับกับกูไปเลย
ขั้นต่ำ โอ้
ทหารหกคนโอ้เดี๋ยว
พอเราเรามวนแบบนี้ประจำ
แหนมครับ
เออเอาเอา ไอ้ที่บ่ได้ใส่คอนไว้เอาว่าล่ะใช่ล่ะ มา
ขอขอแรกคนว่ายกขึ้นเลยผมก็ได้ผมยก
มันต้องเอาผู้แข็งแรงเติบ โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่ยกไม่ยกคนได้ตอนนี้
แสดงว่า เราเต้นนี่เราเรามวนครับเราสิเต้นเบิดขึ้นมานี่
ไม่ใช่รังเกียจ
<laughs> กินไร
เพื่อนมันยังไม่เอามันเลย
ประมาณร้อยกิโลแหละครับขั้นต่ำ
นี่กูเอง เออกูเอามึงเอง
โอ้
จะขับรถเต่าหรือจะขับรถไป
โอ้บรรยากาศมื้อนี้ครับกำลัง ร่วมแรงแข่งขัน เตยล่าแดดออก ฟ้าแจ้งจางปาง <laughs> เอาขึ้นยาก ต้องใช้มาตรการแล้ว <laughs> โอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว เอา โซเฟอร์อุดม อันนี้โซเฟอร์รถบัสครับ มี งานจอบเฮ็ด ทั้งขับรถทั้งเฮ็ดสลิง ทีมงานสร้างสุข บรรยากาศตอนนี้ครับ เรียบร้อยตัวอาจารย์
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอา ทางตัวเฮาเตรียมพักผ่อน ด้านหลังเวที เป็นหนองสาครับบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ เมื่อนี้นะครับก็ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ชมคลิปทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official กับบรรยากาศ หลังจากเตยล่า ฟ้าแจ้งจางปางครับ เห็นแดดแล้วครับ ตั้งแต่ล่ำมาตั้งแต่วันที่พูดละครับสิบห้าที่ผ่านมา ก็ออกงานแสดงมาเรื่อยๆนะครับ หัวก็เห็นแดด เต็มๆคือเมื่อนี้ครับคือว่าเขาสู้ ช่วงหน้าหนาวแล้วบรรยากาศยามกลางคืนช่วงมื้อคืนก็มีเมฆมีหมอกนะครับหมอกคลุม บรรยากาศหนาว ก็คงสิเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับฉะนั้นแล้ว ถือว่าบรรยากาศช่วงเช้าอากาศกำลังเย็นดีนะครับเย็นสบาย ทีมงาน ศิลปินนักแสดงทีมงานน้องๆแดนเซอร์สมาชิกทุกท่านนะครับกำลังเตรียมตัวที่เดินทางต่อไปทางพุ่นละครับอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การชมนะครับเข้ามาชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าเรามาพอกันไหมครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ